มากพี่ต้องถอดแมสพี่ต้องเป็นเซลล์พูดเก่งมาก
ค่ะ
พูดยังไงก็ได้ที่ให้ได้มากกว่า 5,000 น่ะ <laughs> หาไม่ได้แล้วพี่เอื้องกลับบ้านที่ไหนครับ
กลับบ้านที่เชียงราย
เชียงรายถามตรงๆนะพี่เอื้องห้ามโกหก
ค่ะ
มีเงินกลับบ้านเท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ800กว่าบาท
800เหลือ800เงินเดือนไม่ได้เบิก ยังไม่ได้เบิก
ค่ะ
เบิกไปยังเดือนนี้
อ๋อแบกเบิกไปแล้ว
เบิกไปแล้วเท่าไหร่
เบิกไปแล้ว12,000
12,000เหลือกี่พันทีนี้
ตอนนี้เหลือติดกระเป๋า800กว่าบาท
เหลือ800เอาแล้วกลับบ้านแล้วมีค่ารถเหรอถ้าไม่เจอพี่ดิววันเนี้ย
ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่ได้กลับ
โอ้ย พี่เอื้องเขาเก่งมากเขาก็เป็นเซลล์นะครับเซลล์ขายครีมไข่มุกทุกคนกดตะกร้าป้าไม่ต้องกดหรอกพี่จ่ายไปเยอะกว่าเงินที่หนูซื้อครีมไข่มุกแล้ววันเนี้ยโอเคพี่เอื้อง
ค่ะ
กลับบ้านกี่วัน
กลับบ้านประมาณ5 วัน
กลับบ้าน5 วันเนาะ
ที่หนูอยู่ค่ะ
อันนี้ค่ารถก่อน เชียงรายเหรอ อันนี้ค่ารถก่อน ค่ารถแล้วก็มีลูกกี่คน
มีลูกคนหนึ่ง
ผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
เรียน
เรียนอยู่ม.2
ม.2เขาอยากได้อะไรสงกรานต์เขาบอกแม่ไหม อยากได้อะไรเขาอยากได้อะไรมีไหมมันต้องมีความรู้สึกบ้างอ่ะเขาดีว่าเขาอยากได้อะไรครับ
อยากเปลี่ยนโทรศัพท์เพราะว่าโทรศัพท์เขาพัง
ทำไมเหมือนจะร้องไห้แล้ว <laughs> อยากเปลี่ยนโทรศัพท์เหรอ
ค่ะ
อุ้ยที่นี่จะร้องไห้อีกแล้วเนี่ย
โทรศัพท์เสียมาหลายเดือนแต่ก็ทนใช้ดับดับหยุดหยุด
โทรศัพท์พังเหรอ
ค่ะ
เอ็นดูอ่ะ
แม่บอกโอ้ย
เนี่ยแหละทุกคนชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ อยากได้โทรศัพท์ เขาอยากได้โทรศัพท์แล้วแม่กินอะไร มีแม่ไหมพี่ยังมีพ่อมีแม่ไหม
มีค่ะ
มีพี่ยังทำงานกับที่บริษัทอยู่นานอย่างนั้น
เป็นปีแล้ว
นานแล้วนะ
ค่ะนานแล้ว
โทรศัพท์ อันนี้โทรศัพท์ให้ลูก10,000ไปซื้อให้ลูกสาวพี่เอื้องนะ
จะหลอกตามเขา
ซื้อให้ลูกสาว ความรู้สึกไง ถ้าไม่มาถามก็ไม่รู้ไง แบ่งไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกสาวแล้วก็ฝากความคิดถึงหาลูกสาวด้วย ถ้ามีโอกาสดูไปเล่น ดูเรื่องครับ ดูแลตัวเอง แล้วอันเนี้ยของพี่เอื้องอันเนี้ยอีก5,000อันเนี้ยเอาไว้ใช้แล้วก็อันเนี้ยก็นี่แหละ เขาก็ทู่มาไง สงกรานต์นะ สงกรานต์ต้องมีรอยยิ้มกลับบ้านเนี่ยมีตังกลับบ้านแล้ว20,000พอดีละได้
ขอบคุณคุณดิวเข้ามาขอให้คุณดิวเจริญรุ่งเรืองไปในวันข้างหน้าร้อยล้านพันล้านต้องไล่
พี่เดียวให้ตลอดไหมบอกแฟนคลับพี่เดียวให้ตลอด
ให้ตลอดค่ะให้
<laughs> แต่ก้อนนี้น่าจะเยอะสุดไงเพราะว่าสงกรานต์คนได้กลับบ้าน ได้ขึ้นรถมีความสุขมีตั๋วไหมเนี่ยบินไหมบินดีกว่าไม่ต้องนั่งรถเดี๋ยวจองตั๋วเครื่องบินให้เอาบัตรประชาชนไปจองตั๋วเครื่องบินให้เพื่อนอยากกลับวันไหน <laughs> กลับวันไหนกลับวันไหนอยากกลับวันไหน
หยุดเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อนั้น
หยุดประมาณ10 12 13ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไปถามไอ้น้องสาวดิวนะว่าเขาให้หยุดวันไหน แล้วก็เอาบัตรประชาชนไว้แล้วนะจองตั๋ว ไปเลยบินไปดีกว่าไปเจอลูก อยู่กับดิวมันต้องเลิศ อยู่กับบริษัทวิดีโอมันต้องเลิศ สงกรานต์ปีนี้คือ
ขอบคุณมาก
ถ้าไม่มาถามก็ไม่รู้นะเนี่ยว่ามีตังค์แค่800เก่งมากเก่งมากขอบคุณมากแล้วก็อยู่กับดิวนานๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก จริงๆอยาก fulfill อยากกอดอย่างนี้นานๆอยากให้รู้ว่าเจ้านายคนนี้ก็ไม่เคยทิ้งนะอะไรเงี้ยไม่เคยทิ้ง ไม่เคยคิดจะทิ้งอ่ะเอาง่ายๆถ้ามีโอกาสก็เนี่ยได้ fulfill ได้เที่ยวสงกรานต์ซื้อโทรศัพท์ได้เที่ยวหลายวันอยู่เนี่ยกลับบ้าน เอาบัตรให้เขาจองตั๋ว เดี๋ยวดิวจ่ายให้เรียบร้อย <laughs> เย่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นคนที่จ่ายเงินแล้วมีความสุขพี่ดิวอ่ะ เขาก็ทำให้บริษัทเราเติบโตไงเขาก็ มันเป็นความรู้สึกนะอย่างพี่เอื้องเนี่ยเขาไม่ค่อยได้อะไรหรอกเขาก็จะอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเขาก็แบบ fulfill ใจ กลับมาอีกนะกลับมาทำงานอีกนะ ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเลยนะ <laughs> จะกลับมาอีกไหมครับโอเค
กลับมา
สงกรานต์ happy โอเคดูแลตัวเองด้วยสงกรานต์เนี่ยไปหาซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่กลับบ้านด้วย นั่งเครื่องสวยๆเลยนะเคยนั่งเครื่องอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ก็ นานมาแล้ว
นานกี่ปีแล้วไม่ได้นั่งเครื่อง
นาน 5-6 ปีแล้ว
ตั๋วเชียงรายเชียงอะไรนะ
เชียงราย
ตั๋วเชียงรายเท่าไหร่ตอนนี้ เป็นหมื่นก็จะจ่ายให้ลูกน้องคนนี้จริงๆคือเท่าไหร่ก็จะจ่าย อยากให้รู้ว่ารักนะแค่คำเดียวเลยพี่เอื้อง พี่เอื้องอ่ะอยู่ตั้งแต่เซลล์อยู่เยอะๆจนเซลล์ออกหมดแต่พี่เอื้องอยู่กับดิวอ่ะนี่แหละเขาถึงได้ แบบ เชียงรายสมมติ13ตั๋วเท่าไหร่ลูก อ๋อ 3-4 พันก็น่ารัก
ไม่เอา ไม่เอามันแพง
ไม่ดิวจองให้พี่ก็ถ้าไม่เอาดิวเอาเงิน20,000คืน
ไม่เอา ไม่เอา
นี่คือกฎไม่ นี่คือกฎ ถ้าพี่เอื้องไม่ให้ดิวจองตั๋วเครื่องบินให้
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรพี่เอื้องไปขึ้นเครื่องแล้วก็ไปอีก1 ชั่วโมงเจอหน้าลูกไม่เป็นไร อันนี้ดิวจ่ายส่วนต่างให้ไม่ต้องอันนี้ดิวจ่ายเคลียร์ให้ไม่เกี่ยว นะครับดิวขอทำความดีกับคนที่ทำให้ดิวเจริญขึ้น นะ แค่นั้นเลย
แค่นี้พอแล้ว
สุดๆพี่เอื้องแค่นั้นแหละแค่นั้น happy แล้ว นะครับ ไม่ต้องเกรงใจอะไรทั้งสิ้น มาต่อไปขอบคุณครับนั่งเล่นกินชงกาแฟกินได้